เสนอโดย สำนักงานกฎหมาย แอล เอ รับว่าความทั่วราชอาณาจักร ผ่าตัดท้องลาย ท้องป่อง ท้องห้อย คลินิกประตูน้ำการแพทย์ ประตูน้ำโพลีคลินิกเดิม
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการสามทนายสาวค่ะ โดยมีดิฉันใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตค่ะ และ
หมอหนิ่ง รองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดรนันทริกาชันซื่อค่ะ
และดิฉันหญิงทัศจรสเอวาสีค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ โดยเราทั้ง สาม คนนี้นะคะ จะมาพบกับท่านผู้ชมเนี่ยทุกวันจันทร์นะคะ เวลา สิบโมงครึ่งจนถึง สิบเอ็ดโมงตรงค่ะ เพื่อที่จะมาไขข้อข้องใจทุกเรื่องระเบียบนิ้วค่ะ
ค่ะ ดีหรือไม่ดี รู้หรือไม่รู้ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ค่ะทำผิดหรือทำถูกกฎหมายสามทนายสาวมีคำตอบให้คุณค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ โดยเป็นประจำนะคะว่าจะมีใหม่เนี่ยอาสาที่จะเป็นตัวแทนของท่านผู้ชมเนี่ยล้วงทะลุทุกเรื่องเลยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้น้องใหม่อยากทราบเรื่องอะไรคะ
โอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยใหม่ก็อยากทราบหลายเรื่องมากเลยนะคะแต่ว่า
ค่ะ อยากอยากรู้ไปหมดเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ เด็กรุ่นใหม่นะคะ
นี่ แอบว่าหรือเปล่าคะเนี่ยจริงๆแล้วเป็น
ดีค่ะดี
ชมค่ะ ชม
เป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นนะนะคะแต่ที่อยากรู้จริงๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาไปเกี่ยวอะไรกับห้องอ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าน่ะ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 แต่ว่าไม่ใช่ห้องน้ำที่แบบว่าส้วมเต็มส้วมซึมหรือว่าส้วมล้นอะไรทั้งหลายนะคะ
ไม่ได้
เพราะว่าปกติเนี่ยก็ล้นประจำอยู่แล้ว ไม่ใช่ คือคือว่าเนี่ยจะ
<laughs> แล้วเรื่องอะไรล่ะคะอืม
สงสัยอะค่ะว่าเกี่ยวกับเรื่องการเข้าห้องน้ำ
อือฮึ
อ่าสงสัยอีกแล้วอะเพื่อนใหม่เนี่ยเป็นกระเทยหรือว่าสาวประเภทสองนี่เอง ขอโทษด้วยนะคะพี่ช่างหน้าช่างผมทั้งหลายไม่ได้ว่านะคะ แต่ว่าอยากจะยกประเด็นมาว่าเนี่ยถ้าหากว่าพี่ช่างหน้าช่างผมเนี่ยเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอะไรไหมผิดกฎหมายหรือเปล่าเร็ว
ที่จริงเรื่องนี้นะนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญหามากมายนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราแบ่งกันเป็นกี่เพศนะคะ
โอ้โห ตอบได้ค่ะ ใหม่อายุ ยี่สิบสาม แล้วใหม่ต้องรู้ดีแน่นอน เพศเนี่ยแบ่งออกมาเป็น สอง เพศแน่นอนค่ะอ่าก่อนกำเนิดใช่ไหมคะทุกคนต้องรู้แน่นอนว่ามีทั้งเพศชาย เพศหญิง พอหลังกำเนิดแล้วเนี่ยมีหลายเพศมากค่ะ
ก็ก็เรียกว่าเป็นเพศที่มาโดยธรรมชาติกับมาโดยที่เป็นสิ่งที่เราเลือกเองใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ฟ้าประทานมาให้เธอ
ค่ะ
มีหลายเพศเช่นอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ เป็นอะไร
เพศชาย เพศหญิง เพศกระเทย ตุ๊ดแต๋วแหววจ๋าทอมดี้มีเยอะแยะมากมาย
อ่
ใช่ไหมคะ
เลย
า
เป็นถือว่าตรงตามรัฐธรรมนูญนะคะเป็นอิสรภาพส่วนบุคคลนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ไปนู่นเลยนะคะ
อืม
อ่าแล้วกรณีกระเทยล่ะคะน้องใหม่คิดว่าควรจะเข้าห้องน้ำอันไหนดีน่ะ
จริงๆแล้วถ้าเผื่อว่าถามใหม่อะนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นกระเทยที่แปลงเพศแล้วเนี่ย เข้าห้องน้ำผู้หญิงได้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะเดี๋ยวน้องใหม่พี่ถามเลยเธอน้องใหม่จะทราบได้ยังไงคะมีคนเนี่ยเดินหน่วยนาฏเข้าห้องน้ำไปเนี่ยนะคะแต่ดูหน้าตาแล้วเนี่ยไม่ใช่เพศหญิงโดยธรรมชาติแน่นอนนะคะแล้วน้องใหม่จะไปคุณคุณแปลงเพศได้ยังคะถ้าแปลงเพศแล้วเข้าทางนี้ยังไม่แปลงเพศไปทางนี้
ได้เลย อ่ะอ่ะ กล้าถามค่ะ
อย่างนั้นเหรอคะ
พี่พี่เป็นกระเทยเปล่าอ่ะ แปลงเพศหรือยังเข้าห้องน้ำไม่ถูกด้วยนะ
จะถูกหมกอยู่ในห้องน้ำไหมเนี่ยอ่า
<laughs> ไม่ใช่ใครจะไปกล้าถามก็ไม่กล้าถามอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคือไม่รู้สิคะสงสัยอ่ะมันรู้สึกว่าเอ่อถ้าสมมุติว่าผู้หญิงเอ่อกระเทยที่แปลงเพศแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าห้องน้ำได้แต่ถ้าหากว่ากระเทยที่ยังไม่แปลงเพศได้อย่างเงี้ยแล้วเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยมันจะผิดกฎหมายไหม
เอางี้ดีกว่าเราอย่าเพิ่งเท้าความไปไกลเลยว่า
อ่ะ
ผู้ชายหรือว่ากระเทยสาวประเภทสองเรามาเริ่มต้นเลยดีกว่าว่ามนุษย์เราเนี่ยพอเกิดมาปั๊บใช่ไหมคะคลอดออกจากครรภ์มารดาอยู่รอดออกมาเป็นทารกแล้วเนี่ยเขาก็จะถือว่ามีสภาพเป็นบุคคล
อืม ว่า อืม ใช่ถูก
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสิบห้า
อืม
แน่ปีหนึ่งพี่จำได้ใช่ไหมคะนิติศาสตร์ปี
อ่าปีหนึ่งใช่เลยค่ะเก่า
รบกวนคุยอะไร
หนึ่งเลย
มาก
กันแล้วให้ใหม่รู้เรื่องสักนิด
นี่ค่ะงั้นต่ออีกนิดนึงแล้วกันกฎหมายเขาก็เลยบอกว่ามีแค่เพศชายกับเพศหญิงไงคะ
อ้าว งงเลย ค่ะ
ถ้าโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยนะเราก็ต้องเข้าใจว่าผู้ชายก็ต้องเข้าห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงก็ต้องเข้าห้องน้ำผู้หญิงใช่ไหมคะ
อือฮะ อ่า
อืม
แต่แต่พี่ว่าไม่แน่นะคะเพราะว่าเกิดมีห้องน้ำเดียวอะคะพี่ก็ไม่เห็นใครเข้ามาจับเลยนี่ก็เดินเข้าไปก็ด้วยกันแต่ว่าพี่จริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่ามีห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายเกิดสมมติว่ามีลูกสาวเด็กๆเนี่ยเดินเข้าไปแล้วมีมีเอ่อบุคคลที่ดูคล้ายสาวประเภทสอง
ใช่ ไม่เคย อ่า
นะคะเดินเข้าไปตามหลังเข้าไปเนี่ยถามว่าพี่จะสบายใจไหมพี่ก็คงไม่ค่อยสบายใจ
ทำไมอะคะเขาจะมาฆ่าอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ก็เกิดว่าเกิดว่าเขาสวมรอยล่ะพี่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคุยกันยาวมากเลย
งั้นนอนเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่ใช่คืออย่างเอ่ออย่างเมื่อวันก่อนนี้นะคะมีผู้จัดการใหม่ที่เป็นกระเทยหรือว่าสาวประเภทสองเนี่ยจะเข้าห้องน้ำไปกับใหม่ด้วยแล้วเขาบอกไม่เอาอะเขาไม่กล้าใหม่ก็เลยบอกว่าให้เข้ามาเหอะเขาบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวกลัวแบบใครเห็นใครว่าใครเห็นแล้วเขาเอาไปฟ้องใหม่รู้สึกว่ามันสงสัยอะคือพี่คิดว่ายังไงบ้างอะคะ
พี่คิดว่า <clears throat> ไม่ทราบเลยว่าโดยโดยโดยสามัญสำนึกเนี่ย
อืม
ก็ไม่น่าทำถูกไหมคะก็เหมือนกับเท่ากับว่าเหมือนกับผู้ชายไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยโดยสามัญสำนึกเนี่ยพี่ก็ว่าไม่เหมาะสม
อืม อืม
อย่างเงี้ยจริงๆแล้วนะถ้าจะพูดถึงกฎหมายเนี่ยนะคะมันก็ยังไม่ได้มีอะไรบังคับไว้แน่นอนว่า
โอ้ โอ้
โอ้โหผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้ชายเข้าน้ำผู้หญิงเข้าห้องน้ำผู้หญิงเท่านั้น
อืม ใช่
เรามาเท้าความนิดนึงก่อนดีไหมคะว่าถ้ากระ กระเทยที่แปลงเพศแล้วเนี่ย
อืม
เขาถือเป็นผู้หญิงกันไหมนะ
อืม
พี่ว่าไม่ถือเป็นผู้หญิง
อ่า
หมายว่าถือเป็นผู้หญิงแต่ว่าก็แค่ในบัตรประชาชนไม่ได้เปลี่ยนแค่เนี้ยก็ยังเป็นนายอยู่เหมือนเดิมจิตใจเขาก็เป็นผู้หญิงนะ
ถ้าเป็นนายก็ต้องเป็นนายใช่ นะอืม
แต่น้องใหม่เราต้องพูดกันด้วยตัวหนังสือด้วยกฎหมายนะคะยังเป็นนายอยู่เลยค่ะไปเกณฑ์ทหารนะคะสงสารสงสารลำบากเหลือ
ใช่
โอ้บางทีเผื่อแบบว่าแปลงเพศเราไปเกณฑ์ทหารได้ไหม
เกิน ค่ะ
ก็ไปถึงแต่เขาก็คงจะปล่อยออกมานะคะ
เขาเขาจะ
ไอ้อาจจะอาจจะมีกองเชียร์เพื่อนๆไปช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
โอ
ไม่หรอก้ค่ะเขาจะถือว่าเอ่อคงไม่รับเพราะว่ามีเอ่อคล้ายๆทางจิตใจไม่เหมาะสมที่จะเป็นทหาร
ความผิดปกตินะคะ
เดี๋ยว
ใช่
นะคะ
นะคะมีเสียงจากทีมงาน <laughs> ช่างหน้าช่างผมเยอะมากเลยว่าอยากรู้ว่าสรุปเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนนะคะพี่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่ากระเทยเนี่ยสามารถเข้าห้องน้ำผู้หญิงได้ไหมแล้วมันผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยต้องรอสักครู่นะคะห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดค่ะ
เสนอโดย สำนักงานกฎหมาย แอล เอ รับว่าความทั่วราชอาณาจักร ผ่าตัดท้องลาย ท้องป่อง ท้องห้อย คลินิกประตูน้ำการแพทย์ ประตูน้ำโพลีคลินิกเดิม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสามทนายสาวกันแล้วนะคะ อย่างที่ใหม่บอกไว้เบรกที่แล้วค่ะว่า ถ้าหากว่ากระเทยเนี่ยเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยถือว่าเป็นการผิดกฎหมายไหม แล้วถ้าหากว่ากระเทยเนี่ยเข้าห้องน้ำผู้ชายล่ะ
ที่จริงตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่ได้มีบัญญัติไว้นะคะ
เหรอคะ
ชัดเจนนะคะว่าการที่เราเดินเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงโดยที่ตัวเราเองเป็นผู้ชายหรือเป็นกระเทยเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะคะเนื่องจากว่าสิ่งที่เราบอกว่าห้องนี้นะเพศหญิงห้องนี้เนี่ยเพศชายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตั้งขึ้นโดยกฎหมายค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ตั้งขึ้นเพราะว่าสังคมเนี่ยรู้สึกว่า
กำกับเอาไว้
ผู้หญิงเนี่ยจะสบายใจกว่าถ้าไม่ทราบเลยพี่คิดว่าความรู้สึกของเราเนี่ยคงจะขัดความรู้สึกมากๆนะคะ
อืม
มี สุภาพบุรุษหรือกระเทยเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องซึ่งสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะแต่งกายไม่เหมาะสมก็ดีหรือว่าอยากจะยิงฟันแคะ
อืม รู้แล้ว
กี้ฟันอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะก็ก็ไม่สบายใจค่ะ
อะไรมีสิทธิ์เปลี่ยนใจได้ มีสิทธิ์เปลี่ยนใจได้ไหมถ้าสมมติว่าเป็นกระเทยแล้วเข้าห้องน้ำผู้หญิงแล้วเห็นผู้หญิงแบบว่ากำลังเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนใจได้ไหมคะ
อันนี้ก็ต้องถามเฉพาะรายแล้วนะคะอันนี้อาจจะมีเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าความผิดเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ
อ่าต่อเมื่ออะไรเอ่ย
เดินเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วมีเจตนาที่จะไปทำการซึ่งทุจริต
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าอย่างปกติเนี่ยเดินเข้าไปเฉยๆนะคะแล้วก็เดินออกมา
เออ
ก็ยังไม่เป็นความผิดอะไรอะนะคะอา
เหมือนช่างซ่อมท่อน้ำอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะเขาก็เข้าไปได้
ใช่
เนอะเออใช่บางทีแบบว่าช่างซ่อมห้องท่อน้ำอย่างเงี้ยเราเลือกไม่ได้ไงก็ต้องเป็นผู้ชายแล้วบางทีเราเข้าไปเราก็หวาดระแวงเหมือนกันนะแต่เขาก็ไม่ผิดใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่า
อย่าง อือฮึ
หลังจากซ่อมท่อน้ำแล้วทำเป็นแบบด้อมด้อมด้อมมองๆอย่างเงี้ยผิด
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยต้องมาดูแล้วนะคะต้องมาดูที่เจตนาเจตนาก็ดูเหมือนกับดูการกระทำว่าเขามีเจตนาที่จะทำอะไรอย่างงี้แหละ
สงสัยอีกข้อหนึ่งค่ะแล้วอย่างสมมุติว่ากระเทยเข้าห้องน้ำผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วคนอย่างเราอ่ะผู้หญิงอย่างเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงคะว่าเขาเนี่ยเป็นกระเทยจริงหรือว่าเป็นแบบว่าอะไรมาปลอมตัวเพื่อแอบดูความเซ็กซี่อย่างใหม่
ที่จริงต้องใช้ความระมัดระวังมากๆนะคะเป็นผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าอ่าเราดูว่าบางทีเนี่ยเขาตุ้งติ้งมาหรือเขาเป็นกระเทยแปลงเพศมาแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่มีเจตนาอะไรเลยเขาอาจแค่อาจจะอยากเข้ามา
อืม
ใช้ห้องน้ำธรรมดาเหมือนที่ผู้หญิงก็ใช้กันอะไรอย่างเงี้ยปกติเราต้องระวังมากๆเพราะบางคนอาจจะใช้ การที่ปลอมเป็นเหมือนปลอมเป็นเหมือนกระเทยหรืออะไรเนี่ยเข้ามาเพื่อกระทำความผิด
อืม
เป็นเทคนิค
อา
เห
เทคนิค
ใช่
รอคะ
ค่ะ
ไหมคะ
หมายว่าคนเราเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฉลาดมากขึ้นนะคะควรที่จะแยกแยะออกด้วยทางสายตานะว่าเนี่ยคนเนี้ยผมยาวมาแล้วแต่งหน้าทำผมมาแล้วตุ้มขนาดเนี้ยก็ต้องเป็นชัวร์ๆอยู่แล้ว
แต่น้องไมค์ค่ะก็นึกซะว่าห้องน้ำเนี่ยไม่ได้แบ่งผู้ชายผู้หญิงนะคะเราอาจจะใช้รวมกับ
อา
อืม
คนอื่นได้เวลาที่ไปร้านอาหารเล็กๆนะคะก็มีห้องเดียวอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มีคนเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยไปทำอนาจารไป
อืม
ทำความผิดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายกระเทย
เออ
ก็ผิดทั้งนั้นค่ะ
เหรอคะแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นกรณีนี้อะคะสมมุติว่าเขาอะอ่าปลอมตัวมาเป็นช่างซ่อมท่ออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แบบจะมาซ่อมหรอกนะเขาดูดูคนเข้าห้องน้ำอยู่แล้วพอใหม่ออกมาเขาแกล้งทำมาเป็นซ่อมท่ออย่างเงี้ยอยู่มันอยู่ในเครือข่ายไหนกรณีแบบไหน
ก็ที่ถ้าเรียกว่าน้องใหม่เนี่ยเห็นว่าเขาทำอะไรที่ไม่ใช่การซ่อมท่อแล้วเนี่ยก็อาจจะมีเจตนาเพื่อจะแอบดูหรือว่าอาจจะซ่อนกล้องหรืออะไรก็ตามที่มันอาจจะเกิดเป็นความผิดเรียกว่ามีเจตนากระทำความความผิดแล้วนะคะแล้วก็ลงมือทำด้วยหรืออะไรก็ตามที่เราสามารถสังเกตได้เนี่ย
อืม อย่างนี้นี่ ใหม่สามารถที่จะร้องโวยวายได้ไหม
โอ้ถ้าโวยวายนี่ดีเลยค่ะ
อ้าว อ่า
ทำอ่าเป็นยังไง
เพราะว่าเราถือเลยว่าเนี่ยเป็นผู้เสียหาย
เออสมมุติว่าคนมาแอบดูเราเราร้องโวยวายก่อนเลยเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะได้ค่ะ เราก็สามารถจะไปแจ้ง
ก็ได้ค่ะ
เราก็เป็นฝ่ายถูกเลยใช่ไหมคะ
ความได้เลยค่ะ เราเป็นผู้เสียหายค่ะ
อันเนี้ยเขาก็เข้าข่ายว่าอาจจะกระทำความผิดหรือเปล่าต้องไปถูกสอบสวนเลยด้วย
อ๋อ แต่ถ้าหากว่าอยู่ดีเขาแบบว่ามาแบบท่อมถ้ำมองอย่างเงี้ยแล้วใหม่รู้สึกเออชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วใหม่จะ
ค่ะ อันนี้คุณใหม่ก็น่าจะไปรักษานะคะ
เป็นยังไง
รักรักษาส่วนตัวแล้ว
พี่ว่า
ไม่ใช่
ค่ะ
ก็ต้องถามเผื่อบางคนไง
อ๋
ใช่ไหม
ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาไม่โวยวายไปไม่มีใคร
อ
คือ
รู้
อ่ะอย่างสมมุติว่าพี่ใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าพี่เป็นช่างซ่อมท่อแล้วใหม่อย่างเงี้ยอยู่ในห้องน้ำแล้วเห็นว่าพี่ลวนลามใหม่ทางสายตาอยู่ใหม่เกิดชอบขึ้นมาแต่อีกคนนึงมาเห็นว่าเขากำลังลวนลามอยู่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ไหมคะ
ไม่เกิดค่ะ เพราะว่าไม่มีผู้เสียหายค่ะ
นั่นไง
อ่าถ้าใหม่ไม่ใช่ผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าอีกคนที่เขาเห็นปั๊บแล้วเขาไปแจ้งว่าเนี่ยเขาเห็นนะว่าคนเนี้ยมาถ้ำมองเนี่ยอ่าก็เข้าข่ายว่าคนนั้นกระทำความผิดเหมือนกัน
เหรอคะ
มีความผิดเหมือนกันใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้น่าจะยอมความกันได้ด้วยค่ะ
เหรอ
แต่ว่า
โอ้ยจริง
แต่ทางที่ดีนะคะ พี่ว่าก็ถ้ามีโอกาสที่จะที่จะดูแลกันนะนะคะ ก็อาจจะยิ่งกว่าการที่จะดูว่าเป็นกระเทยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคะ
อืม
ดูลักษณะการกระทำของเขาเมื่อเข้าไปในห้องน้ำแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
นะคะ
ถ้าสมมุติว่าเอ่อเขานิสัยดีเข้ากระเทยไอ้เข้าห้องน้ำมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่ที่เรากลัวส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนที่เรารู้จัก
อ่า
มักจะเป็นพวกที่อาจจะเร่ร่อนเข้ามาหรือว่า
แฝง
อืม
อาจจะเป็นกระเทยไม่มีเจ้าของที่
ตัวเข้ามาหรืออะไร
แต่
อะไรอย่างเงี้ย
หมายว่าเราควรที่จะไม่รังเกียจเขาหรือว่าไม่ควรที่จะไปมองเขาด้วยสายตาที่แปลกประหลาดนะ
เราแค่
เพราะมันเหมือนกับว่าเขาก็คือคนนึกออกไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วทำไมอ่ะฉันก็อยากเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วจะเข้าห้องน้ำเนี่ยมันผิดตรงไหน
อือฮึ
ไม่ผิดค่ะ จนตอนนี้ก็ยังไม่ผิดนะคะ แต่ว่าห้ามไปทำอะไรผิดข้างในห้องน้ำเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห เรื่องราวแค่นี้เนี่ยยังไม่พอสำหรับข้อมูลสำหรับช่างหน้าช่างผม เดี๋ยวนะพี่ใจเย็นๆนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้นะคะว่าการที่กระเทยเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยมีรายละเอียดข้อบกพร่องอะไรมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ